เพจน่าจะโดนปิดกั้นมากๆแล้วค่ะ และไม่นานมันก็น่าจะโดนปิด สวัสดี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อน สวัสดี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะหนึ่งจะให้แนวทางฮานอยโฮจิมินห์นะคะลูกค้าขาหนึ่งขออีกเจ็ดร้อยคนนะคะขออีกเจ็ดร้อยคนจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะ ขออีกเจ็ดร้อยคนจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนขออีกขออีกห้าร้อยคนค่ะ ขนาดขอแค่ สองพัน คนลูกค้ายังโคตรยากเลย ลูกค้าขาขออีกห้าร้อยคนนะคะจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนนิดหนึ่งให้แนวทางฮานอยโฮจิมินห์นะคะ รัฐบาลไทยงวดนี้ถ้าไม่ได้ไลฟ์วันที่สิบห้าไม่ต้องแปลกใจนะคะคือไม่ให้ค่ะเลขธูปปู่ ไม่ไหวจ้ะ ขนาดนี้ก็ไม่ไหวจริงๆคนดูเหลือหมื่นหนึ่งพันคน ก็จะให้ไปดูเพจปลอมกันแทนนะคะแล้วก็ พอโดนแดกก็มาด่าเพจจริงกันน่าจะน่าจะดี เพราะว่าเขาชอบด่าเพจจริงกันอยู่แล้วเวลาที่ ให้เลขเยอะโอ้โหอย่างนั้นนี้ เหี้ยเพจจริงมีก็ไม่ดูไปดูเพจปลอม ยังไม่ผมยังไปไหนอ่ะ ป้าเห็นไหม
ยังไม่ได้มัดผมมานะ
เมียไม่ได้มัดมาแต่เมียถือยางมาด้วย อ้าวเห็นยางมัดผมไหม ไปตกอยู่ไหนอีกเลย สวัสดีหนึ่งหมื่นคนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีคนดูก็ไม่ต้องดูค่ะไม่แจกแค่นั้นเองนะแจกแค่ฮานอยนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีหนึ่งหมื่นคนนะคะใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะลูกค้าขา เพราะว่าจริงๆแล้วหนึ่งมีซ้อมรำวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะคะ แล้วหนึ่งก็กะว่าหนึ่งจะงดซ้อมรำวันที่สิบห้าตอนตอนเย็นเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยจะต้องมาไลฟ์สดแจกรัฐบาลไทย ลูกค้านะคะแต่ว่าหนึ่งของงวดนี้หนึ่งขอไม่จุดแล้วกันนะคะธูปปู่ ประกาศเลยนะคะงวดนี้ไม่จุดธูปปู่ค่ะ เพราะ ขอบคุณมากๆค่ะไม่มีอะไรจะพูด ลูกค้าค่ะฮานอยโฮจิมินห์ใครแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งมาค่ะ ฮานอยโฮจิมินห์เข้าทุกวันนะคะลูกค้าใครไม่มีที่ซื้อที่ที่แทงนะคะจิ้มบ้านมีโชคที่ปักหมุดได้เลย ใครไม่มีที่ซื้อที่แทงนะคะจิ้มบ้านมีโชคที่ปักหมุดได้เลยนะคะ ใครไม่มีที่ซื้อที่แทงนะคะจิ้มบ้านมีโชคที่ปักหมุดได้เลยนะคะ โฮจิมินห์เข้าทุกวันค่ะลูกค้าจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ ใครไม่มีที่ซื้อที่แทงจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ วันนี้ไม่จุดค่ะงวดนี้ไม่จุดรัฐบาลไทยขออนุญาตไม่จุดรัฐบาลไทยเลยค่ะเพราะว่าคนขนาดนี้หนึ่งไม่จุดหรอกค่ะหมื่นเดียวหนึ่งไม่จุดค่ะห้าหมื่นหนึ่งยังไม่จุดเลยค่ะหนึ่งเคยพูดแล้วถ้าจุดธูปปู่แล้วคนดูห้าหมื่นหนึ่งจะไม่จุดนะคะหนึ่งจะไม่แจก นี่คนดูไลฟ์สดนี้คือแบบ หมื่นหนึ่งหนึ่งเลยแบบอ่ะงวดวันนี้ไม่จุดเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น หนึ่งไปซ้อมลำ ให้ตามนั้นแหละค่ะมาก็มาไม่มาก็ไม่มา ครึ่งชั่วโมง